สำหรับหมายนะครับเพื่อนๆก็เอาง่ายๆแล้วกันนะเข้ามาจากนิคมอุตสาหกรรมราชบุรีก็ในนี้จะมีขนมปังชิมมะขวิดชิมมะพร้าวแล้วก็ butter นะครับสี่ตัวปั่นรวมกันจะออกมาเป็นเนื้อแบบนี้
อ่ะตัวแรกมาอย่างรวดเร็วเลยครับปลานิล จ้า
ไม่ตายไม่จบเลยครับผู้ชม ปลาตะเพียนไม้วุ้น ถือว่าไซส์ดีเลยนะครับไซส์ดีเลยนะถือว่าที่ดูแล้วเกิดความเซียนนะครับอยากจะมาที่หมายนี้นะครับนี่นะฮะถ่ายชัดๆเลยนะครับ ปลาทูครับโอ้โหวันนี้สองตัวเลยเนี่ยตกแค่สองชั่วโมงเองนะเนี่ย โอ้โห เอาเรื่อง โอ้ โห ตรงนี้เลย อ่าลงมาเลยนะฮะ ฟ้าเข้าไป ว้า สวัสดีครับพบกับ Let's Go Fishing Thailand กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นคลิปสั้นๆนะเนื่องจากเวลาน้อยเวลาน้อยไม่พอมีฝนไล่ด้วยนู่นหมานู่นแล้วนะครับก็โอเคเดี๋ยวมาตามชมกันนี้มีเวลาว่างแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวมาตกปลาเพื่อนๆดูกับหมายคลองธรรมชาติแบบนี้เลยนะครับนี่ นะครับคลิปนี้ถ่ายวันที่เจ็ดสิงหานะครับก็อัปเดตวันที่ให้ด้วยเลยนะครับเดี๋ยวมาตามชมผลงานกันโอเคครับ อ่ะสำหรับหมายนะครับเพื่อนๆก็เอาง่ายๆแล้วกันนะเข้ามาจากนิคมอุตสาหกรรมราชบุรีตรงนั้นนะครับนะครับวิ่งเข้ามาทางเจ็ดเสมียนนะครับเข้ามาประมาณกิโลหนึ่งก็จะมาเจอสะพานอันนี้นะครับก็เจอหมายแล้วนะครับนี่ นะวันนี้กับพาหนะ เปลี่ยนไปนะวันนี้เราสไตล์บ้านๆนะครับว่าเราซาเล้งพ่วงข้างแล้วก็พอนะครับผมอุปกรณ์ก็มีประมาณนี้นะครับอ่าเดี๋ยวให้ น้องช่วยมีน้องช่วยหนึ่งคนนะครับ อ่ะสำหรับเหยื่อที่ใช้วันนี้นะครับวันนี้จะใช้เป็นเหยื่อปังปั่นนะครับปั่นสำเร็จนะครับก็พอดีนานา เอฟ ซี เขาทักมาถามมาเยอะนะต้นมีเครื่องปั่นปั่นให้หน่อยนะครับก็ในนี้จะมีขนมปังชิมมะขวิดชิมมะพร้าวแล้วก็ butter นะครับสี่ตัวปั่นรวมกันจะออกมาเป็นเนื้อแบบนี้ นะครับอันนี้ก็คือเหลือจากที่ให้นานา ส่งไปแล้วนะครับแล้วก็คือมาตรฐานเหยื่อปกติอ่ะผมจะใช้กันเนี่ยครับสูตรสองรสดีงานปลาเก็ตนะกับลำบ่มนะครับสองตัวนี้เอาอยู่ครับสบายมากแต่ว่าวันนี้ก็คือ เราจะใช้ตัวนี้ตกให้ดูนะให้เพื่อนๆได้ดูว่า นะมันกินไหมเหยื่อตัวนี้กินแน่นอนครับเราประกันเลยครับโอเคครับ
ลำบ่มกับนี่ ผมกี่เป้าอ่ะ เบอร์งี้เลย อ๋อมันมีทุ่นของพี่ที่ไปตกนู่นไง
กินแล้วจ้ากินแล้วจ้า
อันนี้ก็คือจะ
ว้าบเขาให้ว่ายปลานิลด้วยว้าว อ่ะตัวแรกมาอย่างรวดเร็วนะครับปลานิลนะครับในอะไรสายกำลังทอดครับปลาเค็ม รุ่นนี้เลยกี่โมงแล้วเนี่ย ให้ดูเวลาก่อน ตีเหยื่อไม่ทันเสร็จเลยนะ อ่าสิบหกสามหกนะครับก็สี่โมงครึ่งประมาณ เราน่าจะมีเวลาตกอยู่ประมาณชั่วโมงอะแหละเพราะว่าเดี๋ยวนั้นไปดูฝนให้ปลากินเนี่ยใช่ป่ะ
ใช่
โอ้โหชุดละมุน คันไหนเฮ้ยสองคัน
สามคันสามคันเลย
กินกินทุกคันเลยเหรอ เออกินทุกคันเลยว่ะจริง
โยนมากล้องนี่นี่นี่
อุ้ยใครกินว่ะ ต้อมเหรอ
ใช่ของผมอยู่นี่
อีกแล้ว ไม่ดิสิ เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นๆ เฮ้ยปลาทูเลย เป็นคางดำสองตัวคู่แล้วดูของของอีกคันหนึ่งของผมดูดูคันนึงนะ
ไอ้ไอ้
ยกมายกมาเฮ้ยเดี๋ยวลูกดิเดี๋ยวโอ้โหยกไงวะ ยากยากยากขาดอะไร ไปยกไปหน้ากล้องเลย พูดด้วยมาแล้วจ้าอย่างงี้
มาแล้วจ้า
เออพูดด้วยเออ อุปสรรคมักมีเสมอในการตกปลานะครับแต่ก็ปลากินดีนะคนถือว่าเดือดเลยนะเมื่อกี้ตีไปกินทุกคันเลยนะครับก็มีแบบเป็นปลาทูก็มีนะ นะครับตอนนี้ฝนมันลมแรงมากแล้วฝนก็เริ่มมาแล้วฟ้ามาดูดิโอ้โหฝนกำลังจะมานะครับ ไม่รู้จะตกหรือเปล่านะนะครับผม อ่ะเดี๋ยวมาตามชมต่อครับเราตกกันประมาณสิบนาทีได้มั้งปลาหกเจ็ดตัวแล้วแป๊บเดียวเองไวมาก นะเดี๋ยวเย็นนี้ก็มีกับแก้ม ทอดปลา นะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูกันนะสายอย่างงี้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตามชมต่อว่ามีผลงานเพิ่มอีกหรือเปล่านะครับผมโอเคครับ นั่นไง บอกอยู่ว่ามันกิน ตากูไม่กดทันเลย
ได้อีกไหม
เฮ้ยยี่สกนี่วะ
อ้าว ยี่สกมาแล้วจ้า
เฮ้ยยี่สกมาไงวะ เฮ้ยเป็นปลายี่สกนะท่านผู้ชมดูดิไซส์ดีด้วยนะเออ นะครับโอ้แจ๋วเลย ขังไว้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวถ้าไม่นั่นเดี๋ยวอาจจะปล่อยแล้วตัวนี้
โดนกินแล้ว
กินเหรอ
พันสีฟ้า
อ่าโอเครู้เรื่อง ได้ไหมได้ปลาปะเนี่ย โอ้ได้นี่หว่าเฮ้ยปลาทูเหรอ อ่ะมาโอ้โหสองตัวติดเลยครับผมนี่โอ้โห ถือมานะกล้องหน่อยปลาคางดำคู่เลยใช่ไหมโอเคตำหน่อยตำลงหน่อยตำลงหน่อยเออประมาณนี้จำจำระยะไว้นะประมาณนี้โอเค นี่ไงนี่ไง ทักหน่อยไม่ได้เลยทำไมนิ่ง
ตัวอะไรอ่ะ ไม่ใช่แล้ว
ใช่แล้วใช่แล้วแจ็คกูโดนทุกตาเลยว่ะไอ้
ยี่ตก
กูโดนทุกตาเลยไอ้ปลาตะเพียนมาอีกเว้ยดู โดนคางดำปลานิลตะเพียนยี่สกนะครับผมโอ้โหสุดยอดไปเลย เหยื่อปั่นเป็นไงครับผม ปลากินจ้า ว้าว ปลาคางดำนะครับไซส์ดีอยู่นะตัวนี้ นะรุ่นนี้ทอดทำเค็มอร่อยมากครับปลาคางดำ นะ นะมาที่นี่บอกเลยนะกับข้องกับข้าวนี่เหลือเฟือนะครับ นั่งตกปลาแป๊บๆเดี๋ยวก็ได้แล้วกับข้าวนะครับผม ตามชมมันต่อจ้า
ต้นคันคันน้ำเงิน
กินข้าวไม่กิน
คันคันใหญ่
กินเอาคนใหญ่โดนเขาบอกว่าวะ
วุ่นวายอะไรทีเนี้ย ไปนู่นเลยทีเนี้ย
ดูมันเริ่มเลย เพื่อนๆครับโอ้ท่านผู้ชมท่านผู้ชมดูปลาตะเพียน ไซส์ดีด้วยดูดิโอ้ย ตัวนี้ถือว่าไซส์ดีเลยนะครับไซส์ดีเลยนะตัวนี้โอ้โหสุดยอดครับ มาไงเหยื่อผมใช้ดีใช้ดีทุกตัวเห็นไหมยังนี่ขนาดยังไม่ถึง ลำบ่มกับรสดีเลยนะนี่แค่เหยื่อปั่นสูตรพิเศษของผมนะครับใครสนใจก็ได้นะ สามโลร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีด้วยนะครับเดี๋ยวแปะอ่าที่เพจดีกว่าไปที่เพจง่ายสุดนะครับถ้าสนใจเหยื่อตัวนี้นะครับผม
นี่ผมได้อะไรเนี่ย
ได้อะไร คางดำเหรอ
กลางกรำ
เอาล่ะเป็นเรื่องละทีนี้ งามไส้ <laughs> สงสัยว่าได้กู ลมก็ไม่เอามาไอ้แจ็คเบิ้ง อ่ะโอเคนะเพื่อนๆตอนนี้ก็ล่าสุดฝนตกแล้วจ้ะก็ต้องเข้ามาแอบกินเหรอปลากินเหรอ
คันใหญ่กินแล้วครับ คันใหญ่ครับ
คันใหญ่กินแล้วเหรออ่าคันใหญ่ก็กินนะครับ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนมุมกว้างชัดนะครับอ่ะโอเคนะ ฝนก็ตกปลาก็จะกินนะครับสุดยอดไปเลยครับหมายนี้ นะครับ สายย่อนไหมคันใหญ่เพิ่งตีเมื่อกี้ด้วยนะล่าสุดอ่ะ อืมปลากินแล้วอ่ะมันดูเดือดเขย่าเขย่าแล้วน่ะเดี๋ยวรอแป๊บก็ได้ เผื่อได้สองตัว <laughs> ได้สองตัวเลย กิ่งนี่บังเหยียบหน่อยเหยียบที่ผมหน่อยครับ โอเคครับดีงามครับอ่าโอเค นะครับ เดี๋ยวกล้องมาตั้งจ่อใกล้เลยนะ ตรงนี้เป็นหมายคลองธรรมชาตินะครับคลองหนองบางงูนะครับเพราะงั้นเพื่อนๆจะมาก็มาได้นะเบ็ดไม่จำกัดคันนะขนมาเยอะแล้วเลยนะครับเพราะว่าที่วางเยอะแยะไม่เสียค่าตกด้วยนะครับก็เต็มที่ได้เลยครับผมเพียงแต่ว่าเก็บขยะกลับให้ผมด้วยแล้วกันเนาะ ฝากไว้ด้วยครับไปตกปลาที่ไหนก็เก็บขยะเฮ้ยคันนั้นกินกินแจ็คแจ็คคันนู้นกินคันนู้นกิน <laughs> วางเลยเดี๋ยวค่อยไล่สายวางเลยเออเอาคันนู้นก่อน สับก่อนปุ๊บ อยู่ว่าอยู่ว่า ทำไมเหมือนไม่อยู่เลยวะ
อยู่อยู่
อยู่วะอ่าอยู่ดีงาม ขันส้มไม่กินเลย <coughs> อ่าดูกันนะครับปลาอะไรครับผม คลองนี้มีปลาหลากหลายนะครับบอกเลยมีหลายปลาหลากหลายมากนะ แล้วแต่ว่าใครจะโชคดีนะครับตกได้ปลาอะไรก็แล้วแต่ฝีมือด้วยครับ สวายก็มีสกก็มีตะเพียน
มาแล้วจ้า
นี่คางดำไซส์ดีเนี่ยปลาไซส์ทอดนะครับมาโอเค บ้าววัยรุ่นบ้าวบ้าว ไปกินเลยเพิ่งตีกินเลย ป๊าบเออ มาแล้วจ้าคางดำอีกแล้วจ้าอีกหนึ่งตัว โอ้ยปลากิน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 โทรศัพท์มาเข้าปลากิน ยังไง
อยู่ไหนนะ
หนองมังงูไง
เอาลมมาด้วยเอาลมมาด้วย
เฮ้ยกินสองคันเลยแจ็ค
ฝนตกเปล่า
จะเหลือเลยนั่งหลบเรียกผู้ประสบภัยนั่งหลบอยู่
บ้านแล้ว
โอเคจ้าจะมาเปล่าไม่มาก็ได้ไม่เป็นไร
ไม่เอาฝนตกที่จะไป
โอเคโอเควัดเลยแจ็คสองคันเลยเออเอาเอาคันนั้นก่อนก็ได้ อืมอืมเดี๋ยวตกสักพักเดี๋ยวกลับแล้ว อยู่วะ ไม่อยู่อ่ะคันนี้ อะไรอ่ะไอ้ปลานินปลานินมันโชว์กล้องเลยโชว์กล้องเลย ไอ้ปลานินปลานินจ้าปลานินจ้าทุกคนปลานินอ่าคันนี้ไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอาใหม่
มาอีกแล้วจ้า
เฮ้ยเพิ่งตีกินเลย เพิ่งตีเมื่อกี้นะท่านผู้ชมเห็นเห็นอยู่ใช่ไหมวางเบ็ดแป๊บเดียวกินเลย เฮ้ยหลุดอยู่วะอ้าทำหลุด อ่ะเสียดายแล้วมันหลุดกลางทางนะครับผมไม่เป็นไรเหยื่อยังอยู่เดี๋ยวตีต่อเลย ฝนก็ตกเข้าไป อะไรอะได้เลยมานะปลาทูเหรอ
ทางดำมาอีกแล้วหนึ่งตัว
น้ำมาอีกหนึ่งตัวจ้า อ่านี่ตกรีบตีแล้วพอละพอละ อุ้ย เฮ้ยลงดีเลย เอามาอีกแล้ว อันนี้นะ
ปลานิว
อ่าโอเคไปใส่กระชังเลย อยู่ปฏิตัวนี้ ปลากินปลากินเอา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  เอาเอา ปลานิลจ้าทุกคนปลานิล เอาใส่ปลาวะอ๋ออยู่นี่วิ่งมานี่ละ โอ้ย ว้าวครั้งน้ำอีกแล้วจ้า
กินนิ่งเกิน
กินได้ด้วยอ่ะเออ
มาอีกแล้วจ้า
อ่ะเพื่อนๆนะขณะนี้ก็ผ่านไปประมาณสี่ห้าสิบเกือบเกือบชั่วโมงแล้วนะครับก็ผลงานดีมากนะกินยับเลยนะกินเดือดเลยนะแต่ว่าฝนก็ตกอยู่ตอนนี้ เปียกหมดเลยนะครับตอนนี้ก็เดี๋ยวไปดูผลงานกันสักครู่ก่อนแล้วกันไปไปดูผลงานกันครับผม <coughs> นะผลงานนะครับชุดแรกเกือบเกือบชั่วโมงนะโอ้ยเยอะอยู่นะ ว้าว เฮ้ยลื่นลื่นลื่นอ้าลื่นลื่น โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องอ่ะเดี๋ยวค่อยดูตอนจบอีกทีแล้วกัน อ่ะสำหรับนานาท่านใดที่ดูแล้วเกิดความเซียนนะครับนะอยากจะมาที่หมายนี้นะครับนี่นะฮะหายชัดๆเลยนะฮะนี่เห็นไหม อ่ะนี่เลยนะตามนี้เลยนะ หวังว่าจะหากันเจอนะตามนี้เลยนะครับ อ่าเดี๋ยวจะหาไม่บอกหมายพิกัดอยู่ใต้คลิปนะครับเดี๋ยวปักไว้ให้ปลาอะไรอ่ะตะเพียนเหรอ อ่าโอเคบวกไปอีกหนึ่งไปเราตกปลาต่อฝนหยุดละ เฮ้ยปลาทูด้วยวะ ป๊าบโอ้โหปลานิลสองตัวเลยครับผู้ชม ปลาทูครับอ่านิลสองตัวเลยนี่เป็นไงโอ้โหรุ่นนี้ทอดเกลือ ปลาเกลือปลาเกลือสุดยอด ขณะนี้เวลา สิบเจ็ดสองห้านะท่านผู้ชมนะครับก็ยังตกกันไม่ถึงชั่วโมงเลยนะ ห้าสิบนาทีเอง นะครับก็ถือว่าเดือดอยู่นะเดือดเลยแหละ นะครับเราก็ตกได้แค่เดี๋ยวอีกประมาณชั่วโมงแหละน่าจะหกโมงครึ่งไม่เกินก็เดี๋ยวก็น่าจะต้องเลิกแล้วนะครับเพราะว่า มืดยุง แล้วก็พอกินแล้วด้วยเอาแค่พอกินพอเหลือคนหนึ่งก็ตกมั่งนะครับ
อ่า
อะไร โอ้โหนั่งไม่ได้ สุดยอดไปเลยเอาปลาก็กินเอาเอาเข้าไป อ่ะล่าสุดนวัตกรรมใหม่นะครับนี่ให้ชม <laughs> ของคาบุรีด้วย <laughs> กันฝนกันฝน หมวกรุ่นใหม่ สุดยอดไปเลย ได้ไหมปลา
มันเบาเบา
เบาอ่ะอ่ะเบาไม่น่าได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวตามชมตัวต่อไปกันครับผม <coughs> อ่ะล่าสุดตอนนี้ก็ สิบเจ็ดสี่หกนะครับก็ได้ประมาณหนึ่งชั่วโมงกับสิบนาทีแล้วแล้วก็ฝนตกตกหยุดๆนะครับก็เดี๋ยว คือไหนๆก็เละเทะแล้วนะ <laughs> จากนกประสบนักตกปลาแกเป็นผู้ประสบภัยไปแล้วก็เดี๋ยว ให้ครบสองชั่วโมงแล้วกันนะครับตามชมแล้วกันผลงานปลารวมน่าจะดีอยู่วันนี้ กินแล้วแจ็คแจ็คอู้กินแรงกินแรงกินแรง <laughs> ถังดำแน่นอนนะกินงี้นะ จากนักตกปลา อยู่ไหมล่ะอ้าวคันนี้ก็กินดีกว่า ไปปลากินปลากินปลากิน ของเราก็กินแล้วครับ
ค่ะตัวแค่นี้
อือหือไงยังใหญ่ ดูของพี่แล้วก่อนเนี่ยง่าย ง่ายง่าย เฮ้ยปลาดินเว้ยไทยดีเว้ยปลาดินเว้ยไทยดีเว้ยเฮ้ยรุด <laughs> ล่าสุดตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะครับผมทุกท่านนะครับก็ฝนหยุดแล้วปลาก็หยุดด้วย เงียบเลยปลาไม่กินเลยนะครับก็ไม่รู้เพราะเกี่ยวกับฝนหรือเปล่านะครับ อ่ะเราเหลือเวลาตกอีกแป๊บนึงแล้วกันเนาะฝนหยุดแล้ว เฉอะแฉะหน่อยแต่ก็เดี๋ยวลองเฝ้าดูแล้วกันครับถ้าไม่กินก็สักพักก็อาจจะเฮ้ยกินไว้กินไว้ <laughs> เดี๋ยวบอกไม่กินไงวัดเลยปุ้งไออยู่แล้วปลาอะไรดูสิ ในของเราไม่กินอ่ะโอ้ย
ตอนนี้กินนานแล้วพี่
อะไร เดี๋ยวดูคันส้มหรือมั่งนี่ให้มันเรียนยอนนะ
อย่างเยอะเลย
ปลาอะไร คางดำเย่ นั่นไงว่าแล้วเงียบๆ <coughs> ว่าแล้วทำไมเงียบพักกินแล้วนอนนะครับนี่ เชิญพ่อผมไปเลย ตีไปกินเลยมั้ง ไว้ไทยดีตัวนี้ไทยดีโอ้วิ่งมาเลยอ่ะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นนะตัวนี้ตีไปกินเลยเมื่อกี้นี้นะครับสุดยอดเลย ฝนลงมาอีกชุดแล้วครับแต่ก็ลงมาปล่อยแล้วทีนี้นะครับนะนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตนะผมตีเหยื่อนะ ผมจะตีเหยื่อประมาณครึ่งคลองไปทางข้างบนนะครับหรือว่าถ้าตีชิดบัวได้เลยก็จะดีนะเหตุผลเพราะว่าปลามันน่าอยู่ในบัวแหละความความคิดของผมนะ มันคงอยู่ในบัวแหละเพราะว่าในบัวเขาไม่มีใครทำอะไรมันได้นะแล้วเราก็ตีเหยื่อไปตรงชายชายบัวให้มันว่ายออกมากินเองนะครับก็ได้ลุ้นอยู่นะครับผลงานวันนี้ก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวมาดูปลารวมกันแล้วก็โตอีกสักพักก่อนนะครับเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง โอเคครับตามชมต่อครับผม มาน้ำเป็นคลื่นมาเลยอะ อะไรว่า น่าจะไซส์ดีอยู่ตัวนี้ ว้าว คางดำเหมือนเดิมสุดยอดไปเลย โคตรแม่นอ่ะโยนไปติดกันเองอ่ะดูดิแจ็คสองคันติดด้วยกัน แม่นจัดเลย นะสองคันตีไปปลามันลากไปพันกันมั้งครับเนี่ยดูดิ ได้ปลานิลสองตัวเลย อ่ะโอเคครับเพื่อนๆเก็บของกันเสร็จเรียบร้อยเลยเก็บขยะทิ้งนะครับก็ถังขยะอยู่แค่นี้นะเพราะ ใกล้ๆเดี๋ยวฝากเพื่อนๆเก็บขยะทิ้งกันด้วยนะครับมาดูผลงานกันจ้าสองชั่วโมงไม่ถึงไม่ถึงดีเอาขึ้นมาดูซิปลาเป็นไงบ้าง
ขึ้นไม่ได้เนี่ย
เฮ้ยโอ้โหยกไม่ขึ้นเลยเหรอ ตกแค่สองชั่วโมงเองนะเนี่ย โอ้โหเอาเรื่องนะเนี่ย มานี้ไปไปนู้นไปนู้น ไปตรงนู้นอ่านั่นแหละอ่ะปุ้ง ว้าว ว้าวสองชั่วโมงกับหมายธรรมชาตินะครับไปเหยื่อนะต้นเองนะครับผมสุดยอดไหม อ่านะครับเนี่ยเนี่ยหมายธรรมชาติให้ดูเลยนะครับนะ โอเคประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเป็นนับจำนวนตัวที่บ้านแล้วเดี๋ยวจะขึ้นตัวเลขให้ดูนะว่าได้กี่ตัวไอ้แจ็คจะเอายี่สกปล่อยดิเดี๋ยวมึงไปไป ตัวมันเล็กจัดปล่อยไปหน่อย นะครับผม โอเคแป๊บหนึ่งเป็นไงนี่ครับมียี่สกมาด้วยนะนี่ยี่สกเดี๋ยวปล่อยยี่สกครับตัวนี้มันเล็กปล่อยให้มันไปโตดีกว่าครับตัวนี้เราไม่จำเป็นต้องกินก็ได้นะไปโยนลงน้ำค่อยๆหย่อนนะ <laughs> โยนไปเดี๋ยวตาย โยนไปตูม อ่าปล่อยไปหนึ่งตัวนะครับผม
สอง
สี่สองปล่อยยี่สกไปตัวปล่อยไปเล็กไปตัวสี่สิบสี่สิบสี่ตัวนะครับผม อ่ะประมาณนี้เลยนะครับอ่าโอเคใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้าไปแล้วจ้าสี่สิบกว่าตัวจ้าสองชั่วโมงจ้า